สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่มัดจะมาทำอะไรคะ
วันนี้พี่วัดจะมาทำไอศกรีมให้เพื่อนๆโชว์ดู
มีใส่อะไรไปบ้างคะในไอศกรีม
มีใส่ นี้คือไม้ อันนี้คือ อะไร
ปีโป้
อันนี้คือปีโป้
แท่งไอศครีม
เป็นแท่ง นี่คือแท่งไอศกรีม
เริ่มเลยนะคะอันนี้
นี่คือโอวัลติน
เอาเลยค่ะใส่เลยค่ะ
ทีนี้ เราจะมาใส่โอวัลตินก่อนนะคะ โอ๊ยหก เราจะมาใส่โอวัลตินก่อน โอวันโอวันโอเม็ด นี่นะคะใส่ผงนะคะว่าอยาก
ใส่อีก ตีค่ะ
นี่ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าเราทำกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อไป
ใส่ทั้งสี่อันเลยค่ะ
ปีโป้อยู่ข้างล่าง
ใส่เลยค่ะ ใส่ทั้งสี่อันเลยค่ะ
ใส่อันนะ นี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพ่อจะจับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบทำก็ได้ทำได้เลยนะคะ เพื่อนๆที่กินหัวมาด้วยนะ
ใส่เยอะเลย
เดี๋ยวนะไม่ใส่อีกนะคะมัน
ใส่เต็มเลยค่ะ
เพื่อนๆรู้นะคะว่าน่ากินจังเลย โอเค ไอศครีมโอวัลตินค่ะ
เอาใส่เลยต่อเร็ว
ต่อเลย ต่อเลยต่อเลย โอ๊ย
ไม่เป็นไรใส่เลย
โอ๊ย
พอแล้ว
ล้นเลยล้นตุกเลย ล้นเลยล้นตุกเลย เพื่อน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 
ต่อไป พอแล้วเอาใส่ก่อนใส่ก่อน วาย
เพื่อนเพื่อนคนไหนที่ชอบชมรายการนี้ก็เข้ามาได้เลย
ระวังระวัง
ต้องทำระวังด้วยนะคะเดี๋ยวมันจะ
กันมานี่มาลูกมา
พอแล้ว
ใส่ฝั่งนี้อีกพี่มัก
เรียบร้อย
ไม่ยังจะฝั่งนี้
เดี๋ยวเราจะใส่ฝั่งนี้ให้เยอะแยะเลยนี่เค โอ๊ย เริ่มโทษทีนะพ่อ โอ๊ยพ่อเช็ดก่อน พ่อเช็ดก่อนค่ะเช็ดก่อน เพื่อนเพื่อนดูนะคะว่าเดี๋ยวมันอาจจะกลายเป็นรสโค้กหรือเปล่า นะถ้ามันเป็นเสียงอย่างเงี้ยเพื่อนๆเคยกินรสโค้กไหมคะรสโค้กปีโป้
ใส่เลยค่ะไม้ใส่ไม้เลยค่ะ
ค่ะ ติมอีกนะเติมนิดเดียวกัน โอเค
โอเค
หกค่ะหกค่ะพี่คะหกค่ะ
เอาใส่ไม้เลยค่ะ
โอ้วันนี้ได้ติมได้เต็มเต็มเต็ม แม่ดูดิว่าทำไมไอศครีมเก่งนะ
หนึ่งอัน
เพื่อนเพื่อนดูไหมคะนี่เป็นไอศครีมแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะแช่ตู้เย็นนะคะ
ต่อไป เจอกันพรุ่งนี้ใช่ไหม
เจอกัน เอ้ยอันนี้
ใส่เลยค่ะ เอาเลยเลย
อีท ก็อีท เจ็บปลาย
เจอกันเมื่อไหร่พรุ่งนี้นะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย